ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆใน TikTok ทุกคน และนี่เป็นกิจกรรมลอยกระทงที่มีน้องๆมาร่วมกันในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ดีใจมากเลยที่น้องๆมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ นี่ก็จะมาให้ดู น้องๆนะคะ อันนี้คือพี่ได้เป็นคนดูนะคะ ก็จะเห็นน้องๆเกือบหมดทุกคนเลยนะ ก็ดูน้องๆวิ่ง ลงกันมาตามจุดที่นัดหมายนะคะ ก็คือสวนดอกซากุระค่ะ เพื่อที่จะไปริมน้ำไปลอยกระทงกันนะคะ ก็จะมีน้องแตมนะคะ น้อง อะไรบ้างนะ มีพี่ช็อกโกแลต มีน้องเพนมีน้องพิมพ์ น้องโบนะคะ นี่น้องเพนให้หัวใจด้วย น้องโบค่ะ ก็รอเตรียมลอยกระทงกันนะคะ นี่ก็มาถึงจุดนัดหมายกันแล้วนะ นี่ก็น้องแพทนะคะ น้องปิ๊งค่ะกำลังวิ่งไปที่จุดลอยกระทงกันค่ะ น้องราชาไก่ น้องราชินี น้องปาล์ม โอเคถ้าน้องตาลนะคะ ไข่เค็มน้องตาล แล้วก็น้องลูกตาลค่ะ น้องน้ำขิง ชาเขียวนะคะ น้องน้ำขิง แล้วก็น้องเมจิ น้องโอลิฟ แล้วก็น้องอะไรนะ พี่ก็จะไม่หมดน้องตังนะคะ ถ้าน้องคนไหนที่พี่เรียกชื่อไม่หมดก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็มาบอกเม้นต์กันได้นะคะ อันนี้น้องพิมพ์นะให้หัวใจด้วย ก็มาเม้นต์บอกกันได้นะ ว่ามีใครที่มาร่วมสนุกในวันนี้กันบ้างค่ะ กว่าจะไปถึงที่นัดหมายก็จะชุลมุนกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเปิดไมค์คุยกันไม่ได้อะเสียดายจังเลย แต่ว่ารอบนี้พี่เป็นคนดูก็จะพยายามดูทุกคนแหละ แต่คือมันบอกกันไม่ได้อะก็นัดที่จุดนัดหมาย นี่น้องๆก็รีบมากันแล้วนะคะ นี่แล้วน้องๆก็ มาถึงจุดลอยกระทงกันแล้วนะคะ อันนี้มีประกวดการแต่งกายด้วยนะคะ มีพี่ให้4รางวัลเนาะ ก็ถ้าใครทำตามกติกา มีลอยกระทง มีถ่ายรูปสวยๆ แต่งตัวสวยๆ ก็จะได้รับรางวัลไปนะคะ แต่ก็มาดูต่อนะว่าน้องๆจะทำตามกติกาครบหรือเปล่า จะมีใครได้ลอยกระทงบ้างไหม ต้องมาดูกันนะคะ อันนี้ก็ลอยกระทงกันค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่น้องๆรวมตัวกันนะคะ ถึงจะมาไม่ครบแบบนี้น้องยังไปไม่ถึงกันก็แบบว่าไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ไว้รอกิจกรรมหน้านะคะ แต่ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ คือเห็นแล้วก็ประทับใจที่น้องๆมาร่วมกันนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลย แต่หลังจากลอยกระทงแล้วนั้น มันยังเหลืออีกอย่างหนึ่งคือถ่ายรูปร่วมกัน แต่น้อง น้อง น้อง ทำไมเริ่มยิงกัน เริ่มทำร้ายกันแล้วแบบ คือเพิ่งลอยกระทงด้วยกันน่ะ เหลือถ่ายรูปแค่นั้นเอง นี่ก็มาดูนะคะว่าพี่ก็เลยเปลี่ยนกติกาว่า ใครที่แบบว่า ทำร้ายเพื่อนน้อยที่สุด แล้วก็ มีน้ำใจนะ ย่อให้กัน อันนี้พี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาด้วยนะคะ จากที่ดูคือลอยกระทงเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมายิงกัน มาตีกันแบบนี้อ่ะ บางคนก็อาจจะแบบว่า เอ้ย สู้เพื่อป้องกันตัวนะ อันนี้พี่ก็เข้าใจนะคะ แต่จากที่พี่ดูแล้วก็ จะตัดไปทีละคนเลยนะ ก็มาดูกันนะว่าทำไมพี่ถึงตัดคนนี้ไป ทำไมถึงตัดคนนี้ไปนะคะ ในการรับรางวัลของเรานะคะ ก็ดูนะว่าใครบ้างที่อยู่ในคลิป ก็ถ้าไงก็มาเม้นได้นะว่าหนูค่ะ หนูค่ะ หนูคือคนนี้ค่ะ หนูคือคนนี้ค่ะ มาเม้นกันได้นะคะ อันนี้คือน้องน้ำขิงค่ะ กำลังชุบเพื่อนอยู่นะ กับน้องลูกตาล ส่วนน้องที่ โดนยิงไป พี่ก็เสียใจด้วยนะคะ คือไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะ คือเข้าใจแหละว่ามันก็อาจจะมีหัวร้อนบ้างที่แบบว่าเราอยากมาลอยกระทงกับพี่อะ แต่ว่าโดนเพื่อนยิงเงี้ย อย่าไปว่าเพื่อนนะ บางทีเพื่อนเขาก็แบบไม่ได้ตั้งใจอะ คือบางทีเราก็อาจจะลืมตัวแบบสมมุติแบบต่อยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะต่อยหรอก แต่ว่ามันไปโดนเพื่อนอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งว่ากันนะ อย่าหัวร้อนนะ อย่าหัวร้อนใจเย็นๆกันนะ อย่าเพิ่งว่าเพื่อนนะ ก็ทุกคนก็มาร่วมสนุกกันน่ะ ถือว่า ได้ลอยกระทงกันแล้ว ส่วนคนที่ไม่ได้ลอยก็ไว้กิจกรรมหน้านะคะ ส่วนที่แบบ เกิดการความเข้าใจผิดกันยิงกันอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการมาเล่น มาร่วมสนุกกัน เมื่อกี้พี่ให้รางวัลน้องไก่จังไปนะคะ 1 คน แล้วก็ส่วนน้องไข่เค็มพี่ขอตัดนะ เพราะว่ายิงเพื่อนไป ว่าน้องไก่จังเขามีการลอยกระทง แล้วก็พยายามไม่ยิงเพื่อนนะ แต่เมื่อกี้คือการป้องกันตัวเองนะ พี่ให้ไก่จังไปนะคะ 1 รางวัลนะ ก็มาดูกันต่อนะคะ ว่าใครจะได้รับรางวัลบ้าง น้องราชินี น้องราชินีพี่ก็ยังไม่เห็นแบบทำอะไรใครนะคะ น้องก็พยายามแบบว่า เฮ้ยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ดูอยู่นะ แต่แบบที่ยิงก็คือป้องกันตัวแหละ นี่ก็ ให้ไป1รางวัล มีน้องไก่จังกับน้องราชินีนะคะ ส่วนน้องมือไฟน้องเบลล่ามีเพื่อนแต่ว่าน้องยิง มีการยิงกันนะคะ พี่ก็เลยขอตัดเบลล่าหรือมือไฟไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับน้องๆที่โดนพี่ตัดไปต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อที่น้องชาเขียวหรือว่าน้องน้ำขิงนะคะ น้องพยายามย่อตลอดเลย นี่พยายามย่อให้กัน น้องราชาไก่ ก็ดีนะคะ แต่ว่าน้องพี่ไปดูมา คือมีการทำร้ายเพื่อนด้วย แต่ว่าสุดท้ายน้องก็ออกวงเพื่อเสียสละให้น้องชาเขียวชนะไปนะคะ อันนี้พี่ก็ดีใจที่เห็นภาพแบบนี้นะ แต่ พี่ไม่ให้นะ เพราะว่าน้องมีการทำร้ายกันก่อนหน้านี้คือหลายคิวเลย ก็เลยให้เป็นน้องชาเขียว หรือว่าน้องน้ำขิงนะคะ เป็น1รางวัล ก็เป็นว่าในคลิปนี้มีคนได้รางวัล3รางวัลนะคะ มีน้องไก่จัง น้องราชินี แล้วก็น้อง น้ำขิงนะคะ สำหรับคนที่ได้รางวัลเม้นมาบอกพี่ด้วยนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมสนุกกันนะคะ